สวัสดีค่ะวันนี้ครูรุ้งนำพาทุกท่านมาอยู่อีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทาง พุทธศาสนาในดินแดนล้านนานะคะซึ่งคราวที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของเจดีย์เนาะส่วนวันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของงาน ประติมากรรมนะคะซึ่งงานประติมากรรมนั้นจะหมายถึงพวกงานหล่องานปั้นงานแกะสลักนะคะซึ่งก็จะมีรูปแบบต่างๆเช่นงาน นูนสูงนูนต่ำหรืองานลอยตัวนะคะเป็นงานประติมากรรมก็คืองานปั้นงานหล่อนั่นเองไม่ว่าวัสดุนั้นจะเป็นไม้เป็นแก้วเป็นสำริดเป็นโลหะทองแดงหรืออะไรต่างๆพวกนี้ล้วนแล้วแต่เรียกว่างานประติมากรรม นะคะซึ่งงานประติมากรรมในในยุคสมัยของล้านนาที่โดดเด่นนะคะที่โดดเด่นก็คือเช่นงานพระพุทธรูปซึ่งงานประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั้นจะใช้คำว่างานประติมากรรมซึ่งจะเขียนคนละอย่างนะคะซึ่งประติมากรรมอันนั้นจะใช้คำว่า sculpture ในภาษาอังกฤษนะคะส่วนประติมากรรมก็คือประติมากรรมอันนี้ปอปาตอปตักสระอิมอม้าสระอากอไก่รอเรือสองตัวมอม้านะคะฉะนั้นประติมากรรมตัวนี้จะหมายถึงงาน ประติมากรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะซึ่งที่โดดเด่นที่สุดก็เห็นจะเป็นในเรื่องของพระพุทธรูปนะคะก็คือหนึ่งพระสิงห์พระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์นะคะซึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานประติมากรรมนะคะที่มีความโดดเด่นและสวยงามมากซึ่ง พระสิงห์นั้นเป็นพระพุทธรูปสมัย เชียงแสนนะคะซึ่งพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนั้นก็จะมีเป็นเชียงแสนสิงห์หนึ่งเชียงแสนสิงห์สองและเชียงแสนสิงห์สามนะคะ ส่วนพระพุทธรูปด้านหลังของครูรุ้งนี้นะคะเกริ่นนิดนึงพระพุทธรูปด้านหลังนี้นะคะเป็น ประติมากรรมที่อยู่ในสมัยเชียงแสนสิงห์สองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา รู้จักกับลักษณะของ พระพุทธรูปพุทธศิลป์นะคะพุทธศิลป์สมัยเชียงแสนสมัยล้านนานะคะได้รับการผสมผสานอย่างไรบ้างนะคะซึ่งคราวที่แล้วที่ครูรุ้งได้กล่าวถึงในเรื่องของพระพุทธสีหิงที่วัดพระสิงห์นะคะลองไปตามไล่ดูคลิปเนาะวันนี้มาอีกหนึ่งที่เป็นเชียงแสนสิงห์สองนะคะซึ่งอยู่ในวัดสวนดอกนั่นก็คือพระเจ้าเก้าตื้อนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดถึง องค์พระเจ้าเก้าตื้อนี้นะคะครูรุ้งขออธิบายเท้าความไปถึงพุทธศิลป์นะคะที่เป็นสมัยศิลปะเชียงแสนนะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ เป็นเชียงแสนนะคะสมัยศิลปะเชียงแสนนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียสมัยปาละนะคะซึ่งได้รับถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดคำว่าพุทธศตวรรษนะคะ ประมาณการอย่างเช่นถ้าครูรุ้งบอกว่าพุทธศตวรรษที่สิบหกก็จะหมายถึงราวๆพศหนึ่งพันหกร้อยนั่นเองฉะนั้นนี่คือการเปรียบเทียบพศคศแล้วก็ยุคสมัยต่างๆในการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดงานศิลปะงานสถาปัตยกรรมประติมากรรมหรือว่างานจิตรกรรมวรรณกรรมต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เราต้องมีการ ลำดับ ขั้น ของการรับวัฒนธรรมรับอิทธิพลมาและการเผยแผ่การผสมผสานณจังหวะณขณะนั้นปีพศนั้น ได้มีการ ติดต่อ กับอาณาจักรอะไรบ้างนี่ค่ะคือเป็นการรับเอาอิทธิพลที่เข้ามาผสมผสานเนาะที่ประติมากรรมที่เกี่ยวกับพุทธศิลป์สมัยเชียงแสนนั้นนะคะอย่างที่คุณลุงได้เกริ่นไว้ก็คือมีเชียงแสนสิงห์หนึ่งเชียงแสนสิงห์สองและเชียงแสนสิงห์สามซึ่งมีการพัฒนาการไปตาม ตามกาลเวลานะคะซึ่งอย่างในตอนแรกเลยเนี่ยพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียสมัยราชวงศ์ปาละนะคะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบหกเป็นต้นมาฉะนั้น เออพระพุทธรูปที่เป็นสมัยเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าพุทธศิลป์เดี๋ยวคุณลุงจะขึ้นภาพให้ดูข้างบนนะว่ามีความแตกต่างกับสมัยเชียงแสนสิงห์สองที่อยู่เบื้องหลังคุณลุงอย่างไรนะคะอย่างแรกเลย พระพุทธรูปสมัยสมัยเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนี่ย หนึ่ง สังเกตที่พระพักตร์ก่อน พระพักตร์ กลมคล้ายรูปไข่หรือเป็นผลมะตูมนะคะพระนาสิกพระนาสิกคือจมูกแหลมแล้วก็งุ้มแล้วก็โค้งนะคะพระโขนงโก่งนะคะจะจะเป็นลักษณะของพระ พระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์เลยนะคะดังดังภาพเลยนะคะพระเกศมาลาก็คือข้างบนพระเกศมาลาจะเป็นดอกบัวตูมนะคะพระอุระพระวรกาย นะคะจะมีความอวบอ่าส่วนเชียงแสนสิงห์หนึ่งนั้นสิ่งที่จะสังเกตได้อีกหนึ่งอย่างก็คือชายสังคติ ชายสังคติของงานประติมากรรมที่เป็นพุทธศิลป์เชียงแสนเนี่ยจะเป็นชายสังคติสั้น ชายสังคติเนาะฉะนั้น นักเรียนที่จะศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณคดีก็จะต้องรู้จักในเรื่องของคำศัพท์คำราชาศัพท์คำที่ใช้กับพระพุทธเจ้า หรือว่ากษัตริย์ในยศต่างๆในเรื่องของรูปแบบของศิลปะเชียงแสนนะคะในส่วนที่เป็นงานประติมากรรมเนี่ยจริงๆแล้วสมัยก่อนเรายังใช้คำว่าศิลปะเชียงแสนเนาะแต่เมื่อ พญามังรายได้สถาปนาลพบุรีศรีนครพิงค์ขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เนี่ย หลังตอนนั้นเนี่ยได้ผนวกหริภุญชัยเข้ามารวมไว้ที่กับนครเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นจึงได้ เปลี่ยนนะคะจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นศิลปะล้านนาอย่างอย่างเต็มคำเพราะแต่ก่อนนี้คือยังเป็นแว่นแคว้นต่างๆอยู่ยังไม่ได้รวมหัวเมืองสำคัญสำคัญที่อยู่ทางทางเชียงแสนนะคะทางเชียงรายหรือว่าทางทางลำพูนนะคะพอเป็นปึกแผ่นเรียบร้อยอยู่แล้วเนี่ยโดยพญามังรายนะคะจากนั้นก็คือเป็นศิลปะล้านนาเต็มตัวแล้วแต่ว่าเราก็ยังสามารถเรียกคำว่าศิลปะเชียงแสนได้นะคะเชียงแสนซึ่งอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าเกี่ยวกับพระพุทธรูปนั้นมี เชียงแสนสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามคำว่าสิงห์คำว่าสิงห์คืออะไรนะคะคำว่าสิงห์จริงๆแล้วสันนิษฐานว่าน่าจะมีสองสองนัยยะด้วยกันคือนัยยะแรกคำว่าสิงห์ก็คือเหมือนราชสีห์ สิงห์นั่นเองที่เป็นความสง่างามของพระพุทธรูปประติมากรรมสมัยเชียงแสนนะคะสอง หมายถึงสิงหนนะคะเหมือนตำนานสิงหนวัดนั่นเองนะที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะก็คือเป็นเป็นสองสิงห์นะคะสองสองสิงห์ในในในสองความหมายนะคะมากล่าวถึงยุคทองยุคทองของ อาณาจักรล้านนานะคะก็จะอยู่ในช่วงสมัยของกษัตริย์องค์ที่หกของราชวงศ์บางรายนะคะที่ปกครองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ก็คือพญากือนานั่นเองนะคะซึ่งในช่วงยุคสมัยนี้จัดว่าเป็นยุคทองของอาณาจักรล้านนาเนื่องมาจากว่าเฟื่องฟูนะคะด้วยด้วย ด้วยหลายๆอย่างเช่นศาสนาเศรษฐกิจการเมืองทุกอย่างเริ่มเริ่มลงตัวเพราะว่าตอนสร้างบ้านแปลงเมืองตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เนี่ย ก็บ้านเมืองกำลังสร้างความเป็นปึกแผ่นเนาะพอปกครองมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ที่ที่หกพญากือนาปุ๊บก็เริ่มมีความลงตัวมากขึ้นฉะนั้นก็จะสามารถส่งเสริมในด้านอื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะทางด้านศิลปวัฒนธรรมอาทินะคะที่โดดเด่นอย่างที่เคยทุกท่านทุกคนต้องรู้แล้วว่าพญากือนา ได้เจริญสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็ได้รับพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์เข้ามานะคะโดยที่มีพระสุมาลเถระ จาก สุโขทัยเข้ามาเผยแผ่ศาสนาพร้อมทั้งนำพระธาตุนะคะนำพระธาตุมาที่เชียงใหม่แล้วหนึ่งองค์นั้นอยู่ที่บนดอยสุเทพองค์ที่สองพระธาตุองค์ที่สองนั้นอยู่ที่วัดสวนดอกอยู่ในเจดีย์วัดสวนดอกนี่เองนะคะฉะนั้นตรงนี้แหละค่อนข้างเฟื่องฟูในเรื่องของการทำนุบำรุงในเรื่องของพระพุทธศาสนา เป็นอย่างมากเลยนะคะทีนี้ มาดูในส่วนของพระเจ้าเก้าตื้อที่อยู่ข้างหลังคุณลุงนั้นนะคะจัดว่าเป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ นะคะและมีความสวยงามที่สุดใน อาณาจักรล้านนานะคะเป็นศิลปะล้านนานะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เราจัดอยู่ในส่วนของสมัยเชียงแสนสิงห์สองนะคะสังเกตดูนะคะในรูปทรงนะคะหนึ่ง ขนาดขนาดมีขนาดใหญ่มากขนาดความกว้างเนี่ยสามเมตรสูงสี่เมตรเจ็ดสิบเซนฉะนั้นมีองค์ค่อนข้างใหญ่ซึ่งคราวที่แล้วเราต่อเนื่องจากที่เราไปวัดปันเสามา จำได้ไหมเอ่ยวัดปันเสา วัดปันเสาที่เป็นที่มาของเตาหลอมโลหะ นับพันเตานั่นเองฉะนั้นเป็นที่มาของพระเจ้าเก้าตื้อคือพอมาถึงสมัยของกษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ดของราชวงศ์บางรายก็คือพญามังแก้วถูกไหมคะตอนนั้นพญามังแก้วสั่งให้ ปู่ด้ง ทำการหล่อพระเจ้าเก้าตื้อซึ่งในครั้งแรกนั้นจะนำไปประดิษฐานที่วัดพระสิงห์แต่เนื่องจากองค์พระพุทธรูปที่หล่อนั้นมีขนาดใหญ่มากจึงไม่สามารถนำเข้าไปในกำแพงเมืองได้จึงได้นำมาประดิษฐานมาเป็นพระประธานที่วัดสวนดอกตรงนี้นะคะซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูลักษณะพุทธศิลป์กันใกล้ๆเนาะเดี๋ยวคุณจะขยายภาพซูมนะคะว่า เชียงแสนสิงห์หนึ่งกับสิงห์สองมีความต่างกันตรงไหนบ้าง
วิธีสังเกตพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามนะคะ อย่างแรกเลยคือพระพุทธรูป เชียงแสนสิงห์หนึ่งก็คือพระพุทธสีหิงค์นั่นเองนะคะ ง่ายๆที่ที่แตกต่างก็คือพระเกศมาลาด้านบนเป็นทรงดอกบัวตูมนะคะ แล้วก็อัน ชายสังคติสั้นนะคะ เป็นเขี้ยวตะขาบสั้น พอมาเชียงแสนสิงห์สองก็คือพระเจ้าเก้าตื้อ ที่เปลี่ยนก็คือพระเกศมาลาเป็นเปลวไฟ เพราะว่าอันนี้ได้รับอิทธิพลจากสุโขทัยมาเอามาประยุกต์เนาะ ฉะนั้นพระเกศมาลาจึงเป็นรูปเปลวไฟขึ้นไปแหม แล้วก็ชายสังคติก็จะยาวลงมาหน่อยนึง ยาวลงมาถึงตรง ตรงประมาณกลางนิดนึงนะคะ พอเชียงแสนสิงห์สามนะคะ จากที่เห็นในรูปภาพก็คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ชายสังคติที่ปลายตัดตรงแล้วก็ยาวถึงพระนาภียาวถึงสะดือนั่นเองนะคะฉะนั้นจะสังเกตในเรื่องของชายสังคติก็ได้เนาะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวการสังเกตพระพุทธรูปเชียงแสน